NPC Party Channel นะคะก็มาจับลูกโป่งค่ะลุ้นโชคนะคะ ใบละ10 บาทค่ะ วันนี้เอาใบหนึ่งก่อนละกัน หนึ่งลูกแล้วกันจ้ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว มาจับก่อนนะคะลูกหนึ่งนะคะหลุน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 เดี๋ยวของวางก่อน สัมภาระเยอะวันนี้ พอดีเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เลย มาจับก่อนนะคะ สนุกสนุกเล่นสนุกสนุก เอาสีไหนดีอ่ะ ได้มาแล้ว ค่ะ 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 เบอร์ ค่ะ เบอร์8ใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวเปิดดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวแกะรางวัลก่อนนะคะ วันนี้ได้เบอร์58นะคะ เดี๋ยวเดินดูของรอบร้านก่อนว่ามีเลขเปล่า
Uh-oh.
นะคะ มีเบอร์58หรือเปล่า 514
Uh-oh.
890มีหลายเบอร์มากเลยอะค่ะ 890 960 983 950 955 401 450หน่วยได้เลขนี้นะคะ58เห็นเปล่าเอ่ย 252 1 8 5
Uh-oh.
อ๋อพี่คะไอ้ที่เกาะๆนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ อ๋อมุก ค่ะ 103 ทีนี้ก็เดินตรวจแล้วนะคะ เลข58นะคะ ไม่มีค่ะ แต่ฉันแท้ กลับบ้านได้ค่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหน่อย NPC Party Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปในช่องหน่อย NPC Party Channel ค่ะ บ๊ายบาย